ไปดูในแดชบอร์ดกันเนาะ แดชบอร์ดดูแล้วก็เช็คดูทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะเพราะว่าความจำลืมมั่งอะไรมั่งนี่นะ ก็เลยเช็คดูในแดชบอร์ดดูว่าการมีส่วนร่วมเท่าไหร่ เนื้อหาของคุณมีประสิทธิภาพสูงสุด แชร์ไปยังตรงไหนในกลุ่มเขาจะบอกเราเพื่อนๆนะ กดคำว่าถัดไปอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแชร์เนื้อหาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของคุณ การแชร์ไปยังกลุ่มสามารถเพิ่มโอกาสการมองเห็นของคุณได้เพิ่มขึ้น 53% เข้าใจเพื่อน แต่การแชร์บางทีก็ต้องดูด้วยว่าแอดมินเราแชร์บ่อยไหม ต้องแชร์ตามสมควรนะเพื่อนๆ เมื่อก่อนสมัยก่อนนู้นก็บอกว่าอาทิตย์ละเดือนละ 5 ครั้งใช่ไหมแชร์ <laughs> มันนานแล้วเนาะ แต่ยุคนี้อาจจะเปลี่ยนใหม่แล้ว อาจจะแชร์วันละครั้ง ก็คงพอมึงนะเพื่อนๆนะ ผมเองนะ ผมก็ไม่กล้าแชร์เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ ก็พิจารณาเอาในเรื่องของการแชร์เนาะ บอกเลย challenge ประจำสัปดาห์เนี่ย เลือกตามกำหนดเอาเขาจะบอกเรา แล้วมาดูข้อมูลเชิงลึกเพื่อนๆข้อมูลเชิงลึกนะ เราดูแดชบอร์ดเราไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยเขาจะดูว่าการรับชมของเราเท่าไหร่ เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นอะไร บางคนก็ดีใจด้วยนะ ผมหลักหมื่นก็ดีใจแล้ว นอกนั้นแดงหมดเลยแดง ยังไม่เขียวเลย แดงในการมีส่วนร่วม รายได้จำนวนผู้ติดตามเนี่ย สีแดงหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรทำหน้าที่ต่อไป การมีส่วนร่วมทั้งหมดเนี่ยเราก็ดูมันนะ เราก็ดูแล้วว่าภาพไหนคลิปไหนที่มันเรามีส่วนร่วมแล้วทำให้เรามันดีแล้วกดเข้าไปยังจุดจุดหนึ่ง การสร้างรายได้แบบเนื้อหาเพื่อนๆเขาจะบอกเราว่ามีรูปภาพ ข้อความ Reel Story วิดีโอ ตรงนี้เราก็เลือกเอานะเพื่อนๆนะ เลือกเอาว่าเราจะทำอะไรน้อยอะไรมาก เราก็ดูเอาว่ากี่เปอร์เซ็นต์อย่างภาพเรามาเขียวนะ ข้อความอะไรเงี้ยเราเลือกเอาว่าเราจะทำกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละอย่างทำให้เรามีรายได้ เอาไว้ง่ายแค่นั้นเนาะอะไรที่มีรายได้เยอะเราก็ทำหน่อยทำเยอะหน่อยอะไรเงี้ยโอเคเลยนะเนี่ยช่วงนี้ก็โอเคของผมส่วนมากมีรูปภาพกับ story ข้อความนะ ที่ขึ้นอยู่นะคลิปนี้ก็ยาวไปแล้วเล่าสู่กันฟังดูแดชบอร์ดไปด้วยเนาะเพื่อนๆ แค่นี้แหละครับผม